ลำไย5 โลใส่ไปเลย
5 โล
5 โล
อันนี้พอน้ำเดือดนะคะ ก็ใส่น้ำตาล
น้ำตาลทราย 10 โลนะคะ
ค่ะ น้ำตาลทราย10 โล อันนี้เนื้อลำไย5 โลใช่ไหมคะ
5 โลถ้าเป็นยี่ห้อเนี้ยจะสวยแล้วก็จะหอม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ต้องเป็นยี่ห้อนี้นะคะ เริ่มหอมแล้วค่ะ
ใช่
โหเนื้อลำไยแบบฟูมากเลยค่ะ อันนี้เป็นลำไยแห้งนะคะ
ลำไยอบแห้งค่ะ
ลำไยอบแห้งนะคะโห
หม้อนี้นะขายได้ประมาณ น่าจะ300 แก้วได้
โอ้หม้อนี้ขายได้300
น่าจะ
แก้วนะคะ
300 แก้วแก้วละ20กี่พันน่ะ 6,000ได้
โอ้โห
นี่เดือด หม้ออะไรหม้อเบอร์60
หม้อเบอร์60นะคะ นี่น้ำลำไย
หม้อเบอร์60ใส่ไปอีก น้ำเต็มหม้อ น้ำเต็มเนี่ยน้ำประมาณนี้เลยลูก ประมาณนี้
เบอร์60นะคะ น้ำเต็มหม้อนะ
อันนี้คือต้มมาหลายหม้อแล้วไงมันก็เลยเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวลามาอีก <laughs> คือต้มมาหลายหม้อแล้ววันนี้ต้มมาเนี่ยหม้อที่5แล้ว มันเป็นไอ้พวกลำไยไง
ค่ะ
เนี่ยน้ำถึงตุ่มเนี้ยเบอร์60
ใส่น้ำเต็มหม้อนะคะนี่ค่ะน้ำลำไย
แล้วเปิดไปเรื่อยๆเลยแล้วก็ใส่ลำไยเลย
อืม
ลำไย5 โล เนี่ย ลำไย5 โล
อันนี้ลำไย5 โลตอนนี้ก็มีอยู่นะคะไม่ของไม่ขาดใช่ไหมคะที่นี่
ใส่ไป ไม่ขาด บ้านเรามีทั้งปี
โอ้มีทั้งปีค่ะ
ลำไย5 โลใส่ไปเลย
5 โล
5 โล หม้อนี้นะขายได้ประมาณ น่าจะ300 แก้วได้
โอ้หม้อนี้ขายได้300
น่าจะ
แก้วนะคะ
300 แก้วแก้วละ20กี่พันน่ะ 6,000ได้
โอ้โห
นี่เดือดแล้ว
อันนี้พอน้ำเดือดนะคะ ก็ใส่น้ำตาล
น้ำตาลทราย 10 โลนะคะ
ค่ะ น้ำตาลทราย10 โล อันนี้เนื้อลำไย5 โลใช่ไหมคะ
5 โลถ้าเป็นยี่ห้อเนี้ยจะสวยแล้วก็จะหอม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ต้องเป็นยี่ห้อนี้นะคะ
ใช่ของเราขยาย
ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ
ยี่ห้ออื่นมันก็สีสวยแต่มันจะไม่หอมไม่หอมเท่ายี่ห้อนี้
อ๋อ ต้องยี่ห้อนี้นะคะ หอมค่ะ
จ้า
น้ำตาล10 โลนะคะ หม้อนี้ได้ประมาณกี่ร้อยแก้วคะเนี่ย ประมาณ300-400 แก้วได้ไหมคะ
เออ มันจะได้ประมาณ3หม้อของเบอร์45เบอร์
อ๋อ
5ก็ได้ประมาณ80แก้ว
ได้มา80 แก้วต่อหนึ่งหม้อ อันนี้ได้ประมาณ
8 3 24ประมาณ240
ประมาณ250-40 แก้ว
แก้วไซส์นี้นะไซส์ใหญ่นะ
ค่ะ แก้วโอ่ง แก้วไซส์โอ่งค่ะ
ใช่แก้วโอ่งถ้าเกิดว่าเล็กกว่าโอ่งมันก็จะได้เยอะกว่า
ค่ะ ใบเตยนี่เราใส่ไปพร้อมน้ำใช่ไหมคะ
พร้อมไปเลยค่ะ
ค่ะ
น้ำก็อยู่ประมาณ4ถัง
ค่ะ น้ำ4ถังใหญ่ เต็มหม้อพอดีนะคะ
เป็นหม้อพอดีต้มสุก
ค่ะ
ได้โอกาสเลยไปกินข้าวเลย เราคนใต้สูตรให้น้ำตาลมันละลาย
ค่ะ คนให้ละลายนะคะ
ใช่
โอ้เริ่มหอมแล้วค่ะ โหเนื้อลำไยแบบฟูมากเลยค่ะ อันนี้เป็นลำไยแห้งนะคะ
ลำไยอบแห้งค่ะ
ลำไยอบแห้งนะคะ โอ้โฮ ต้มออกมาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยมากค่ะ
มันจะฟูเหมือนลำไยสดเลยแหละ
ฟูเหมือนลำไยสดเลยค่ะเนี่ย อื้อฮือ หม้อนี้ระยะเวลาในการทำประมาณ ถึง1ชั่วโมงไหมคะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะคะ
ครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วแหละ
ค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
แล้วเปิดไฟให้แรงให้มันเดือด
อ๋อ ค่ะ นี่ โอ้โฮ น่ากินมากค่ะ หอมค่ะ หอมมากค่ะ
มันขึ้นอยู่กับยี่ห้อของน้ำตาลทรายด้วยนะ
ค่ะ
คนเดียวเลยบอกไปทำตอนเย็นไม่เคยเลยนะ
ลำไยเป็นพันธุ์อะไรนะคะพี่
อันนี้เราไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ต้องถามเจ๊
เอาไหนส้มตำมาเสร็จแล้วเหรอ
อืม
ไหนเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะ
นี่ค่ะ ทำง่ายมากค่ะ
ง่ายไม่ยาก
โอ้ นี่ค่ะ
เสร็จ
เรียบร้อยนะคะ
พี่หน่อยดูนักดับเพลิง
ลูกใหญ่สวยมากค่ะ
สวยมาก เอาทัพพีมา
เหมือนลำไยสดเลยค่ะ
เหมือนลำไยสดเลยดิ แล้วขอบอกมีทั้งปีเลยนะ
โอ้โฮ
ไม่มีขาดตลาด
นี่ใช้ลำไยแค่5โลเองนะคะเนี่ย
5 โลโหได้ครึ่งหม้อหม้อเบอร์60 นะ
ได้เป็นหม้อแบบโอ้โฮ
บานเต็มเลยดูดิ
นี่ค่ะ
โอ้ดูลูกมันเนี่ย
สวยมากค่ะ
สวยมากเลย สวยกว่ายำไยสดนะ
ค่ะ
ลำไยสดต้มออกมาน้ำมันยังเป็นดำๆอันนี้ไม่มีนะ
จ้ะ
ดูลูกดิ
โอ้ น่ากินมากค่ะ หม้อนี้ประมาณ250แก้วประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ300ได้นะ
โอ้
300ได้นะ
ค่ะ แก้วโอ่งนะคะ
แก้วใหญ่เหมือนเรานั่นน่ะ
ใช่ค่ะแก้วโอ่งค่ะ
เดี๋ยวมาตักให้ดูไป ตักไหมดูแก้วไหนตักไหมเจ๊ตักน้ำแข็งมา
อืม
ราดเลย เวลาตักนะ อันนี้ยังร้อนอยู่เราก็ตักเลย ร้อนร้อนร้อน
<laughs> โอ้โฮ นี่ค่ะ
เป็นไงล่ะน่ากินไหมล่ะ
ล้นๆเลยค่ะจุกๆค่ะ
โอ้มากินหน่อย แม่ขายไปนี่ ต้องปิดฝา
นี่ค่ะ หวานหอมชื่นใจ
ยอดสุดยอด ดูลำไยอยู่ไหนนี่
เนื้อลำไยเขาจะเป็นเนื้อฟูๆมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ เหมือนลำไยสดเลย
ละมุนละมุน ละมุนลิ้นมากเลย
เนี่ยค่ะ ขายแก้ว20นะคะ ร้านพี่ญาคนรุมนะคะ
ร้านเรา20 บาท
ค่ะ 20 บาทค่ะ มาได้เลยค่ะ
ใช่ไหม
โอเค
คนไหนอยากกินแกงไตปลา สูตรจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะ
ค่ะ โอ้
ก็คือมีคนมาสอนพี่ยาอีกทีนึงอันเนี้ย
อ๋อค่ะ
คือเขาอยากถ่ายทอดให้ทุกคนได้รู้ว่าแกงไตปลามันอร่อยแค่ไหนเพราะว่าเขาทำแจกโรงทานทีเป็น100หม้อนะ
ค่ะโอ้โฮ
คือป้านวย ขายอยู่ที่ตลาดบางกะปิ
ค่ะ
คนไหนอยากซื้อพริกแกงกับป้านวยก็ไปได้
ค่ะ
นะคือเราอยากสนับสนุนคนดีๆแล้วเขาก็สอนให้ฟรีเขาไม่คิดตังค์แม้แต่บาทเดียวเลย
ค่ะ โอ้โฮ
แล้วต่อไปเขาจะมาสอนทำแกงต่างๆที่โรงงานพี่ยาตลอด
โอ
เขาตั้งใจไว้แล้ว
้สุดยอดมากค่ะ
วันนี้เขานัดไว้นะแต่เขาไม่มา
ค่ะ
อืม
แล้วก็คนไหนอยากมาบ้านพี่ยาก็ที่โรงงานพี่ยาก็มาตั้งแต่8 โมงเลิก 5 โมงเย็นหยุดทุกวันจันทร์
8 โมงเช้า ค่ะ หยุดวันจันทร์นะคะ
วันจันทร์นะครับ
คือตอนนี้มันก็ยังไม่เรียบร้อยหรอกก็ทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
อ่า
กำลังนะคะ
นะมันอาจจะลำบากหน่อยที่จอดรถอ่ะ
อืม
แต่ว่าเราก็อยากให้มาเพื่อที่จะได้ความรู้
รู้ได้ความรู้กลับไปนะครับพี่ยา
ค่ะ
ใช่มันได้แน่ๆแหละ
ไปสร้างอาชีพได้นะครับ
บางคนน่ะไม่ได้อาชีพแต่ได้พลังบวกจากพี่ยาไป บางคนนี้ไปนอนอยู่2 คืนคิดออกเลยต้องทำอะไร
ค่ะ
อืม
พอมาเจอพี่ยานะไปสัมภาษณ์ก็ดูดิไปไหนแล้ว นี่5 ล้านอ่ะคนที่ขายกะหรี่ปั๊บเขาบอก
ค่ะ
กลับไปนอน2 คืนเจอพี่ยา2 คืนนะกลับไปคิดออกเลยทำยังไงจะใช้หนี้5 ล้านหมด
อืม
ลองไปสัมภาษณ์เขาดูดิ
อืม ค่ะ
ไป
ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ยามากนะคะ
วันนี้ขอบคุณพี่ยาด้วยนะครับ
มา
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปนี้ช่องสุทธิสาก็จะมาบ้านเราบ่อยขึ้น เพราะบ้านเรามันสอนบ่อยไง
<laughs> ค่ะ